รู้ไหมครับว่าในเมือง Zootopia เนี่ยมันใหญ่กว่าที่เราเห็นในหนังมาก คลิปนี้จะพาทุกคนไปรู้จักกับทุกเขตแดนในเมือง Zootopia ก่อนไปดูหนังภาคที่ 2 ในเมือง Zootopia เนี่ยมันมีมากกว่า 10 เขตครับที่แตกต่างกันทั้งภูมิอากาศและภูมิประเทศเพื่อรองรับสัตว์ทุกสายพันธุ์ให้อยู่ในเมืองเดียวกันได้ มาเริ่มกันด้วยเขตที่เราเห็นในหนังภาคแรกกันก่อนเลย เขตแรกซาฮาราสแควร์เป็นเขตที่อากาศร้อนที่สุดเหมือนทะเลทราย เมืองนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากดูไบและลาสเวกัสสัตว์ที่มักจะอาศัยอยู่ที่นี่คืออูฐแพะและจิ้งจอกทะเลทราย ต่อมาคือเขตซาวาน่าเซนทรัลเป็นเขตที่อบอุ่นที่สุดเหมือนใจกลางเมืองมีตึกสูงรับฟ้าและสถานีรถไฟ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเมืองนิวยอร์กผสมกับทุ่งหญ้าในแอฟริกา สัตว์ส่วนใหญ่ที่อาศัยอยู่ที่นี่คือช้างม้าลาย ยีราฟแรดและเสือชีตาเขตที่ 3 ทันด้าทาวน์เป็นเขตที่หนาวเย็นที่สุดอุณหภูมิติดลบตลอดทั้งปี มีหิมะปกคลุม ได้รับแรงบันดาลใจมาจากขั้วโลกและรัสเซีย เขตนี้เป็นถิ่นที่อยู่ของหมาป่าหมีขาวกวางเรนเดียร์และมาเฟียอย่างมิสเตอร์บิ๊กก็อยู่ที่นี่ มาถึงเขตที่ 4 ครับ Rainforest เป็นเขตป่าฝนอากาศชื้นตลอดเวลา มีหมอกหนา ได้รับแรงบันดาลใจมาจากป่าอเมซอน สัตว์ที่มักจะอาศัยอยู่ในเขตนี้จะมีเสือจากัวจระเข้และตัวนากเขตที่ 5 Little Rodentia เป็นเขตเมืองขนาดเล็กที่อยู่อาศัยของสัตว์จำพวกฟันแทะ เช่นหนูกระรอก รูปทรงเหมือนได้รับแรงบันดาลใจมาจากเมืองในอิตาลี แล้วก็มาถึงเขตที่ 6 บันนี่เบอร์โลบ้านเกิดของจูนี่ฮอปนางเอกของเราเป็นเขตที่อยู่ห่างจากเมือง Zootopia มากที่สุด เป็นพื้นที่ชนบทมักทำการเกษตรปลูกแครอทปลูกเบอร์รี่ สัตว์ที่มักจะอาศัยอยู่ที่นี่ส่วนมากจะเป็นกระต่ายแกะและแพะ และนี่ก็จะเป็น 6 เขตหลักที่อยู่ในเมือง Zootopia นะครับ และเขตที่เหลือจะเป็นแบบไหนฝากกดติดตามไว้เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังคลิปหน้า